โยมทราบหรือไม่ว่านกอินทรีเป็นสัตว์ปีกที่มีอายุยาวนานที่สุดในโลก มันมีอายุยาวนานถึง 70 ปี เพื่อที่มันจะมีอายุยาวนานได้ขนาดนั้น มันต้องผ่านการตัดสินใจที่ยากลำบาก นั่นก็คือ เมื่อมันอายุ 40 ปี จะงอยปากของมันจะงองุ้ม ยากต่อการจิกล่าเหยื่อกรงเล็บอันทรงพลังและแหลมคมของมันจะยาวและงุ้มเข้าทำให้มันไม่สามารถจับเหยื่อได้อีกต่อไป ปีกของมันจะเริ่มหนาเตอะและหนักอึ้งทำให้มันบินลำบากและทำให้มันไม่สามารถล่าเหยื่อได้อย่างที่เป็นอยู่ มีอยู่สองทางเลือกที่มันต้องทำคือ 1. ยอมอดตายหรือยอมรับขบวนการที่เจ็บปวดและนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ถ้ามันเลือกทางที่สองสิ่งแรกที่มันต้องทำคือมันต้องบินขึ้นไปสู่ภูเขาหินสูงณสถานที่ภูเขาสูงแห่งนั้นมันได้เริ่มต้น ขั้นตอนขบวนการการเปลี่ยนแปลงที่เจ็บปวดและสำคัญยิ่ง มันได้ใช้ปากของมันเคาะปากของมันกับหินอยู่อย่างนั้นเป็นร้อยๆครั้งเป็นพันๆครั้ง เพื่อให้จงอยปากของมันได้หลุดออกมา ต่อจากนั้นมันต้องเคาะเล็บของตนเองที่งองุ้มทำอยู่อย่างนั้นเป็นร้อยๆครั้งเป็นพันๆครั้งกับพื้นหินที่แข็งกระด้างทีละเล็บทีละข้างจนมันหลุดออกมาหมดหลังจากนั้นมันต้องจิกดึงขนที่หนาเตอะตรงอกและปีกออกทีละชิ้นทีละชิ้นจนขนเหล่านั้นหมดไป แน่นอนขั้นตอนเหล่านี้ต้องใช้เวลานานและผ่านความเจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัสสากรรจ์ขบวนการเริ่มต้นอย่างช้าๆและสิ้นสุดลงเมื่อครบ150 วันเมื่อมันอดทนต่อความเจ็บปวดที่ผ่านมาได้รางวัลของมันคือปากที่งอกออกมาใหม่และสวยงามกว่าเดิมเล็บที่งอกออกมาใหม่จะแหลมคมและทรงพลังเหมาะกับการล่าสัตว์หาอาหารเพื่อการดำรงชีวิตและของขวัญที่ล้ำค่าอีกอย่างคือชีวิตที่จะมีต่อไปอีก30 ปีและเป็น30 ปีที่สง่างามมันจะบินขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้งด้วยปีกอันทรงพลังกว่าเดิมมันยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เจ็บปวดเพื่อที่จะมีชีวิตต่อไปมีนกอินทรีหลายตัวที่ผ่านบททดสอบแต่มันก็มีจำนวนไม่มากที่มันยอมรับการเปลี่ยนแปลงและบททดสอบนี้มันได้พ่ายแพ้และตายไปในที่สุด โยมลองหันกลับมาดูชีวิตของเราสิเรารู้สึกเสียใจท้อแท้ในชีวิตรู้สึกสิ้นหวังผิดหวังล้มเหลว คุณจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ดำเนินต่อไปไหม ปล่อยให้มันกัดกร่อนความคิดในใจของเราให้สิ้นหวัง หรือจะลุกขึ้นมา สู้แล้วยอมรับการเปลี่ยนแปลงปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะมีความยุ่งยากซับซ้อน เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง เราควรตัดสินใจว่าอะไรคือความต้องการที่แท้จริงในชีวิตเรา มันอาจจะต้องใช้เวลาหลายปี หากเราลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเมื่อไหร่ อาจจะมีใครบางคนที่พยายามหยุดยั้ง ขัดขวาง หรือคอยซ้ำเติมเรา เมื่อเราเจอเหตุการณ์ที่ให้เราต้องเจ็บปวด เราต้องอดทนจนถึงที่สุด เพราะเมื่อเราผ่านไปได้ จงจำไว้ว่าสิ่งที่กำลังจะผ่านเข้ามาดีกว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วเสมอ อดีตมีไว้เพื่อสอนให้เราได้เรียนรู้ ส่วนช่วงเวลาที่โหดร้ายนั้น มีไว้เพื่อทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น โยมจะไม่มีวันมีความสุขได้ ถ้าหากโยมยังจมอยู่กับความโศกเศร้า บางครั้งโยมควรจะยอมรับความจริง ว่าสิ่งที่ผ่านไปจะไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิม บางครั้งเราก็ต้องก้าวผ่านคืนอันโหดร้าย เพื่อให้เราจะได้รู้ว่าเราแข็งแกร่งแค่ไหน จงอดทน แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ก้าวกระโดดข้ามสิ่งเป็นอยู่ เพื่อนำเราไปสู่สิ่งที่ต้องการ จดจำไว้ว่าสิ่งที่มีคุณค่า จะคู่ควรกับสิ่งที่มีคุณค่าเท่านั้น ผมสามเณร MK เจริญพร